มันกลับมาแล้วครับผม AMD RADEON RX ห้าเจ็ดศูนย์ RAM แปด กิก ในปี สองพันยี่สิบสาม มันจะเป็นยังไงวันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรายังอยู่กับที่ตัวการ์ดจอที่น่าสนใจอย่างยี่ห้อ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ที่กลับมาผลิต AMD อยู่แล้ว ซึ่ง เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นยี่ห้อที่เก่าแก่นะ เอาจริงๆแล้วเขาเคยผลิตการ์ดจอ NVIDIA หรือว่าการ์ดจอ AMD Radeon ต่างๆนานาแต่ว่าครั้งนี้เรามาในรูปแบบของการ์ดจอ AMD ที่เรียกได้ว่ามันรีผลิตกลับมาอีกแล้วฮะในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าปกติแล้ว ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ จะต้องเล่าก่อนว่ามันมีทั้งตัว สี่ กิก และทั้งตัว แปด กิก ซึ่งถ้า iHAVECPU มาขายเนี่ยก็คงเป็นอยู่รุ่นเดียวก็คือ RX ห้าเจ็ดศูนย์ ที่เป็นตัว RAM แปด ไหนๆก็ได้ไหนละในปี สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ช่วงของเดือนเมษายนต้นต้นปีของปี สองพันยี่สิบสาม นั้น อาร์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยังคงไหวไหมสำหรับตัวการ์ดเป็นตัวพัดลมคู่และมี heat pipe ระบายความร้อน อุณหภูมิไม่สูงนะครับ การ์ดไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นรุ่นเก่าแหละ แต่ว่าในปัจจุบันนั้นมันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอฟ เอส อาร์ นะครับ Fidelity Super Resolution เข้ามาช่วยในการที่จะ upscaling ทำให้ภาพนั้นให้ความเนียนตาหรือว่าได้ frame rate ที่เยอะกว่าเดิมโดยที่ยังคงความเนียนตาไว้ได้อยู่เมื่อเราเปิด เอฟ เอส อาร์ ช่วยนั่นเอง ตัวการ์ดต่อไฟเล็กแปด พิน หนึ่งช่องเท่านั้นครับ พอร์ตเชื่อมต่อยังคงไว้ใจได้อยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นการ์ดที่น่าสนใจในเครื่องที่แบบถ้าเราใส่เครื่อง หมื่นสาม หมื่นสี่ แล้วเราได้ตัวการ์ดที่มีแรมถึงแปดกิก เพราะว่าบางเกมเนี่ยมันใช้แรมเยอะนะ อย่างที่ผม test ไปเนี่ยบางตัวบางเครื่องเนี่ยอย่างอย่างไฟอง FiveM เนี่ยกินแรมเยอะนะ เจ็ดจุดสาม กิกอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยแรมแปดกิกนี่คือข้อได้เปรียบของ ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ เลยนะครับ ดังนั้นเรามาดูสเปคกันว่าสเปคปัจจุบันนั้นของ AMD Radeon ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ ในโมเดลนี้มันมีสเปคอะไรบ้างนะครับ เปิดก่อนเลยนะครับ จี พี ยู ครับ เป็น Polaris ยี่สิบ ครับ อาจจะเก่าเนาะ Architecture เป็น จี ซี เอ็น ครับ สี่จุดศูนย์ ครับ สิบสี่ นาโนเมตรครับ มี Stream Processor หรือว่า เอส พี อยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด Stream Processor ครับ มี Compute Unit ครับ สามสิบสอง แน่นอนครับ มันไม่มี Ray Accelerator ไม่มี Ray Tracing ครับ ถามว่าความแรงของมันเนี่ย ถ้าเทียบกับค่ายเขียวมาตัวไหน มันจะพอกัน หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม กิก แต่ว่ามันได้เปรียบเรื่อง Memory Size ที่มีมากมายถึง แปด กิก Boost Clock อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิกครับ Memory Clock นี่ความเร็ว เจ็ด กิกะบิตครับ ไม่ได้เร็วอะไรมากมาย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละ มันเป็น จี ดี อาร์ ห้า แต่มันก็ทดแทนด้วย Memory Interface ขนาด สองร้อยห้าสิบหก บิต จี ดี อาร์ ห้า ทำให้มันมี bandwidth ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ กิก ตัวนี้กินไฟไม่สูงครับ ที ดี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ความต้องการของ Power Supply เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ถ้าประกอบกับ iHAVECPU เนี่ย หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ที่ผมจะให้ไปทุกเครื่องนะครับ คุณจะได้อะไรบ้างจาก iHAVECPU ครับ ในราคาเครื่องนี้ หนึ่งหมื่นสี่ เก้าร้อยเก้าสิบหนึ่ง เลย ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ครับ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสอง ครับ Motherboard เป็น ASUS Prime เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ อยู่แล้วเนาะ เพราะเป็น เอ เอ็ม โฟร์ นะครับ แล้วก็ RAM เป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ภาษามา สองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Kingston Fury แล้วก็การ์ดจอจะเป็นตัวนี้ครับ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ AMD Radeon RX ห้าเจ็ดศูนย์ Memory แปด กิก Storage จะเป็นตัว Lexar เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก Read Speed ตรงนี้ สามพันห้าร้อย เมก เคสเป็น Accel ตัว Mochi Power Supply Aerocool United Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus นั่นเอง เชื่อไหม ผมเองเนี่ย test สองรอบ อันดับแรกคืออะไร test โดยแบบไม่ stream คือ test โดยที่ให้มันแสดงผลออกไป แล้วก็ยิง stream ออกโดยใช้เครื่องแยก เล่นอย่างเดียวโดยไม่ stream และผมจะเล่นแล้วก็ stream ด้วยภายในเครื่องเดียว ผมขอผล test โดยที่ไม่ stream ก่อน นี่คือ FiveM เมืองแฟร์มาปรับ Full เอช ดี ครับ ปรับ High หมด แล้วปิดแค่ Reflection เอ็ม เอส เอ เอ ที่เป็น Off ที่เหลือเป็น High หมด อยู่คนเดียวเนี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แล้วคนเยอะๆ ก็ หกสิบถึงเก้าสิบ เฟรม เรียกได้ว่าสามารถเล่น story ได้เลยนะครับ ต่อไป Dead Island ทู เนี่ย Full เอช ดี ปรับ Medium ได้ ผมเปิด เอ เอส อาร์ ช่วยที่ balance หกสิบถึงเก้าสิบ เฟรมนะครับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Full เอช ดี ปรับต่ำหมดทุกอย่างปิด Ray เปิด เอ เอส อาร์ Balance เนี่ย frame rate ได้ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าไม่แนะนำหรอกนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกัน และมันไม่ได้เล่นได้แค่นี้สิ มันเล่นได้เยอะไปดูกันเลยครับ ต่อมาเล่นและ stream ภายในเครื่องเดียวกันครับ stream ผ่าน YouTube ช่อง iHAVECPU ใช้ โอ บี เอส ในการ stream ปรับ bitrate ที่ แปดพัน Keyframe Interval เนี่ย สอง แล้วก็ปรับ ซี พี ยู เป็น Super Fast FiveM ครับ ปรับ High เหมือนเดิมครับ อยู่คนเดียว เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม คนเยอะๆ สี่สิบหกสิบ เฟรม แล้วอีกอันหนึ่งคือผมก็ปรับ setting ครับ ทุกอย่าง normal หมดเลย แล้วก็ปิดเงาซะ ปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ปิด Ray Reflection เอฟ เอส เอ เอ พวก Anti Aliasing ทุกอย่าง ปิดลบรอยหยักปิดหมด อยู่คนเดียว แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม คนเยอะๆ หกสิบถึงแปดสิบ เฟรม แล้วก็ต่อมาครับ Dead Island ทู ครับ Full เอช ดี ปรับกลางเหมือนเดิม เล่นบวก stream ไปด้วยเปิด เอ เอส อาร์ Balance ได้ หกสิบถึงแปดสิบ เฟรม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ใครจะไปคิดว่ามันจะเล่นแล้วก็ stream ได้ถูกต้องไหม ปรับต่ำสุดปิด Ray เอฟ เอส อาร์ Balance เหมือนเดิม ห้าสิบถึงหกสิบ ผมไม่แนะนำหรอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูแค่ สาม เกมเท่านั้น เกมอื่นล่ะ stream ได้ไหม เล่นและ stream ภายในเครื่องเดียวได้ไหม ไปดูกันฮะ เป็นไง เรียกได้ว่าวันนี้อิ่มหนำสำราญทีเดียวเชียวนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมบอกเลยว่าการ์ดจอ ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยถึงแม้จะเก่านะครับ ผมใช้คำว่าเก่าแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังพอถูๆไถๆในปัจจุบันได้ก็เพราะว่าเขามีแรมหรือว่าเขามี memory ให้มากมายถึงแปดกิก ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์เลยออกมาคือมันแบกอะแรมแปดกิกมันแบกการ์ดจอนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ซี พี ยู ที่เหมาะสมสำหรับ ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ ผมมองว่ามันจะมีไว้กี่ตัวหรอครับ ไอ สาม สิบหนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ไอ สาม สิบสองร้อย เอฟ Ryzen สาม สี่พันหนึ่งร้อย Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ประมาณ ห้า รุ่นที่เหมาะสมกับการ์ดจอตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องเลือก ซี พี ยู ให้มันเหมาะสมหรือว่าคงความสมดุลก็คือไม่มีอะไรเด่นเกินกับใคร ซึ่งจะเป็นผล test ที่แท้จริง ถูกต้องไหม และนี่คือผล test ของเครื่องราคาแค่นี้โดยการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ RAM แปด กิก ดังนั้นเนี่ยคำตอบไหวไม่ไหวอันนี้ผมตอบไม่ได้ ทุกคนคงเห็น frame rate เหมือนผมรวมถึงผมเองผมก็เห็น frame rate ผมก็แววตาเหมือนกันมองเห็น frame rate เท่ากันดังนั้นเนี่ยทุกคนจะเป็นคำตอบว่าไหวหรือเปล่านั่นเองและนี่คือผล test ของ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง stream และไม่ stream เมื่อจับคู่กับ Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย หก core สิบสอง thread พร้อมแรมเครื่อง สิบหก กิก และการ์ดจอที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ แปด กิก นั่นเองนี่คือผล test ทั้ง stream ไม่ stream ครับฝากด้วยครับกับ iHAVECPU ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
Clean, clean.